สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันนะคะ จากที่เราทำในคลิปที่แล้วนะ <coughs> ที่ก้อยบอกว่าให้ลงให้ได้หกช่องนะคะหกช่อง ระหว่างลายของเรา นะ ก็ตามนั้นนะคะ ตามที่ก้อยบอก ก็นับไปนี่ก้อยก็ mark ตามไปเรื่อยๆ ยิงไป ความยาวด้านข้างเออหมายถึงว่าช่วงลายด้านข้างนี้ก็คือหกช่องนะก็พอได้หกก้อยก็จะลง mark ได้หกก็จะลง mark คือถ้าเราลงได้นะ มันก็จะเป็นช่องที่มันลายชนลายพอดีเห็นไหมเนี่ยค่ะ ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็คือวนไป นะคะ ถ้านับจากตรงนี้เลยนะก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยมันจะมาชนลายหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหมมันจะมันอยู่ด้านด้านบนเนอะด้านบนลายพัด เอ่อ ของลายต่อไปอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงนี้ ทีนี้ เอ่อ มันจะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะดูพัดด้านบนก่อนที่จะถึงลายมุมเนี่ยนะ ตรงเนี้ยเราจะลงให้ได้แปดช่อง ก็คือระหว่างทางน่ะเราก็ลงหกช่องเท่านั้นแหละถูกต้องแล้วแต่ก่อนที่จะถึงมุมเนี่ยนะเราจะลงให้ได้แปดช่อง ก็ลงไปค่ะลงไป ก็เว้นสองเว้นหนึ่งบ้างแล้วก็ดูเอาเบียดคือมันไม่ได้ถึงกับเบียดคือมันลงได้นะคะ มันลงได้อยู่แล้วนะ โอเคอันนี้ก็จะเว้นเว้นสองอย่างนี้เห็นไหมคะ ก็จะเว้นสองอย่างนี้ก็ลงในตรงเนี้ยค่ะลงไปลงตรงเนี้ย จากตรงเนี้ยช่องแรกตรงเนี้ยไปจนถึงมุมตรงเนี้ยค่ะมุมตรงนี้นะ เราจะลงให้ได้แปดช่อง ซ้ายขวาจะต้องเท่ากันแปดช่องหลังจากนั้นก็วนลงให้ได้หกช่องเหมือนเดิมเท่านั้นเอง ป่ะ ครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะเดี๋ยวก้อยนับให้ดูนะคะ ตรงนี้นะสังเกตลายพัดลายสุดท้ายที่เราลงได้หกช่องเรียบร้อยแล้วตามที่ก้อยบอกดู mark นะ นับก็จะนับให้ดูนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดก็คือช่องที่เราจะลงมุมก็คุณก็จะต้องเป็นเอ่อตัว เออแป๊บนึงนะคะ อันนี้จะใช้โซ่สองนั่นแหละ ทีนี้เราจะพันหัวเข็มนะ เราจะลงหลักสูงก็คือลง มันจะเว้นสองพอดีนะ มันจะเว้นสองพอดีนะคะ แล้วคุณก็ลงตัวหลักเนี่ย ตรงโซ่หนึ่งตรงตรงหลักมุมของเราเนี่ยค่ะ ลงไปนะ ปลดสองปลดสอง นี่ อันนี้คือนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะคะ ตรงนี้จะเป็นแปดช่องสุดท้ายก่อนจะวนถักมุม แล้วตรงนี้คุณใช้ อันนี้ถักหลักสูงนะคะ พันเข็มสองครั้งเนาะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะ พันเข็มสองครั้งค่ะ แล้วก็มานี่ อัพ อัพ อย่างนี้ นะคะ จากนั้นเราก็จะวนมา เอ่อ ช่องด้านบนตรงนี้ ด้านบนด้านหน้าด้านหลัง ก็ว่าไปเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวนะก็ขอนับก่อนนะ ทีนี้ตรงมุมตรงนี้นะคะ ให้สังเกตว่าเราจะถักจากตรงเนี้ย มาถึงลายพัดด้านบนเนี่ยค่ะ ตรงกลางเนี่ยนะ ลายพัดตรงกลางด้านบนนะ ก็เปิดพัดลมมันจะมีเสียงซ่าเหมือนเสียงคลื่นไปบ้างก็ ให้ให้รู้ว่าเป็นเสียงพัดลมนะคะ มันร้อนค่ะ ตอนนี้แดดมาแล้วนะ เก้าโมงจะจะเก้าโมงแล้วแดดมาเต็มที่เลย จากเอ่อตรงนี้มาเนี่ยเราก็จะลงให้ได้แปดช่อง จากมุมเนี่ยมาถึงตรงลายพัดด้านบนด้านบนเนี่ยนะ เราก็จะลงให้ได้แปดช่องเหมือนกับตรงนี้ นึกออกไหม แล้วก็แปดช่องไปอีก แล้วก็แปดช่องตรงนี้อีก หลังจากนั้นก็คือวนหกช่องปกติ ฉะนั้นก็คืออ้าวเราก็มาลง ตรงนี้ก็ โซ่สองนะคะ แล้วก็เว้นสองอะเนาะ อ่า เว้นสอง ลงไปให้มันได้ แปดช่องนะคะ ลงไปเลย นับเอา หนึ่ง สอง แปดช่องนะคะ เท่าไหร่ละ หนึ่ง มุมไม่ต้องนับนะคะ มุมก็คือมุม แต่เราเราไม่นับนะ ช่องที่เราจะนับคือนับในช่องไม่นับมุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เว้นสองนะคะ เจ็ด ปุ๊บ หนึ่ง สอง มันก็จะเว้นประมาณนี้ แล้วคุณก็จะมาลงในในช่องหลักตรงกลาง ลายพัดตรงนี้พี่ก็จะได้แปดช่องนับดูก็ได้ แปดตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้แปดนะคะ แปด ปุ๊บ แล้วก็ขึ้นมุม ถัก double หลักนะคะ อันนี้เป็นโซ่ห้า จากนี้จากมุมได้แล้วนะคะ ถักมุมได้แล้วตรงนี้ก็แปดช่องลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แปด ปุ๊บ แล้วก็วนไปอีกแปดค่ะ แล้วก็จากตรงนี้ไป อีกแปดช่องก่อนที่จะถักมุมอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ ก็เว้นน่ะนะ เอ๊บ เนี่ยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ครับ เจ็ดอ่ะ นะ แล้วโซ่สองไปนะคะ ปุ๊บ พันหัวเข็มค่ะ ลงเลย ช่องที่มันเป็นตัว หลักเนี่ยนะ ลงไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สองนะ แล้วคุณโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้จะเป็นมุมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ทำไป ครับ เอามานับดูว่าตรงนี้เราได้กันกี่ช่อง นะคะ ก็นับแล้วจะได้ที่แปด แปด สิบหกใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ แปดซ้าย แปดขวา โอเค ปุ๊บ ก็วนมาด้านนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะต้องลงอีกแปดนะคะ ลงให้ได้อีกแปดก่อนที่จะวนหกช่องนะ ก็ไป เว้นสองเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาแปด ช่องที่แปดมันจะมาอยู่ด้านบนพัดตรงนี้พอดี เนี่ยค่ะ ช่องที่แปดจะมาอยู่ด้านบนพัดตรงนี้พอดี นับดูก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค จากนั้นคุณก็วนหกช่องไปค่ะ พักก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่วนหกช่องนะ สาม สี่ ถ้ามันจะต้องเบียดเราก็จะเบียดนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเอามันมันจะเว้นหนึ่งเว้นสองเอ๊ยยังไงนะ ถ้ามันจะเบียดก็เบียดเลยค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียส เราต้องขึ้นช่องให้ครบนะคะ ครับหนึ่งอ่ะตรงนี้แปดใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะก็มาเริ่มตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหม อันนี้หก ได้แล้วนะคะก็ ขึ้นหกช่องใหม่ต่อเนื่องไปยาวๆเลยนะคะอันนี้ระหว่างทางนี้ก็จะลง mark ไปด้วยนะคะนับไปเลยหกช่องก็ลงหกช่องก็ลง จะได้รู้นะ ไม่ต้องไปนับในภายหลัง ระหว่างทำเนี่ยเราก็นับไปด้วยเลยมันจะได้รู้ว่ามันขาดหรือเปล่านะ ตัวหกช่องของเราเนี่ย เท่าไหร่แล้วหนึ่งสอง เป็นสอง สาม ครับ ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้ถักตัวหกช่องวนไปนะคะ ไปถึงมุมอีกฝั่งหนึ่งนะ ยิงยาวไปเลยค่ะ ต่อไปมาถึงมุมอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะลงให้ได้แปดช่องค่ะ อยู่ด้านบนพัดลายสุดท้ายตรงนี้ก่อนที่จะถึงพัดมุมนะก็คือตรงนี้ ด้านบนพอดีเลยนะคะก็ ลงช่องให้ได้แปดช่องนะคะ หนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยลงมาก่อน อันนี้มันจะหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ลงแปดช่องนะคะ เท่าไหร่ละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ เจ็ด แปดนี่ ครับ นับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เรียบร้อยแล้วก็ดับเบิลหลักนะคะตามด้วยโซ่ห้า ผ่านหัวเข็มเนี่ยค่ะลงซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งให้มันเป็น V ใหญ่ๆตรงนี้ แล้วก็วนแปด ไปถึงตรงกลางดอก ตรงนี้ แปดช่องนะคะ แปดช่องค่ะ แปด ช่องที่แปด ครับ แปดโอเค ก็ อีกแปดค่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นับนะคะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก โอเคจากนั้น ก็อันนี้วนมาตรงนี้นะวนมาซ้ายมือก็ ลงอีกแปดค่ะ แปดช่องนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็จะอยู่ด้านพัดตรงนี้พอดีตรงพัดพอนี้พอดีเลยนะ แปดช่องช่องที่แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะแล้วก็ลงไป ตามที่มีอยู่อะลงไปให้มันครบ ก็จะลงมาร์กนะจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ก็ถักลงอีกหกแถวที่มันลงได้นะคะก็ลงไปนะ แล้วก็มาเชื่อมจบแถว มันจะได้อีกหกช่องสุดท้ายนะคะ จากมุมมานะหนึ่ง อันนี้มุมนะมุมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ก็ได้อีกหกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยก็จบแถวจากนั้นให้ขึ้นโซ่หก โซ่หกแล้วคุณก็ในหลักต่อไปค่ะ X ไปอย่างนี้แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ลง F โซ่สามลง X โซ่สาม โซ่สาม สลับหลักไปนะ F X F X อะค่ะ ลายภูเขาเนี่ย ไหมอันนี้ลง F ใช่ไหมตรงนี้ก็จะลง X แล้ว ลง F โซ่สามก็มาลงตรงนี้ วนไปนะคะ โซ่สามนะคะตรงนี้ ตามด้วย โซ่สามแล้วก็มาลงนี้ ถักวนไปจ้ะ เดี๋ยวไปเจอที่มุมนะคะ ก็ถักวนขึ้นภูเขาด้านข้างไปเรื่อยๆนะคะ จนมาเจอที่มุมจ้าเออยู่ตรงนี้เองนะ รอเธอมาแสนนานนะ มาเจอกันแล้วนี่มุมอยู่ตรงนี้นะคะ เออ ก็ อย่างนี้นะคะ <coughs> มันจะมาชนภูเขาลูกสุดท้ายตรงนี้พอดีนะ เป็น F ตรงนี้นะคะ ให้คุณโซ่สามมานะ เออ โซ่สามมาแล้วนะคะ ตรงนี้นะ ปุ๊บ โซ่สามอีกครั้งค่ะ แล้วตรงนี้ก็ลงหนึ่งหลักตรงนี้นะคะ ในหลักมุมเนี่ย หลัก V double ของเราเนี่ยลงไปเลย ปั๊บ อย่างนี้ แล้วคุณก็โซ่สามนะคะ แล้วลง X ในช่องโซ่ห้าเนี่ยลงไป ให้เป็นภูเขาของเขานะ จากนั้นตรงนี้ให้คุณโซ่ห้า พันเข็มสองครั้งค่ะ double ที่เขาไปเลย ลงตรงนี้ แล้วจะได้รู้ว่าตรงนี้คือมุมนะ โซ่ห้าค่ะ ลงด้านข้างก่อนนะคะ มุมเนี่ย อันนี้คือมุมนะ แล้วคุณก็โซ่สามนะ แล้วก็มาลงหลักตรงนี้ หลักในหลักมุมเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป ลงตรงนี้ค่ะ เห็นไหม อันนี้คือมุมของเรา เนี่ยค่ะ จากนั้นก็วนภูเขาลูกต่อไปต่อเนื่องไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่มุมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวไปเจอตรงนี้ค่ะ มาที่มุม มันจะ F X F X ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถักไป เราจะต้องให้มันตรงลายนะ F X F X ไม่ใช่ F F X X นี้ไม่ได้นะ คือต้องเป็นหลัก F โซ่สามหลัก F โซ่สามหลัก F คือมันจะต้องลงให้ชนลายพอดีนะ เดี๋ยวตอนจบอะ หรือว่าตอนที่เรามาถึงมุมเนี่ย คุณจะงงว่าอ้าว ว่าทำไมไม่เหมือนที่ครูก้อยถัก ก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าเราลงถูกต้องไหมนะคะ ทำไมของครูก้อยมันลง F ได้ของเราทำไมมันลงไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับมาดูนะคะ ว่าเราลงซ้ำลายหรือเปล่า ซ้ำ X ไปสองครั้งหรือเปล่าซ้ำ F ไปสองครั้งหรือเปล่ายังไงก็ต้องย้อนกลับมาดู มันจะรีบไม่ได้นะมันต้องค่อยๆทำไปนะ เพราะว่าครูก้อยเองก็ ก็รื้อก็รื้อตลอดค่ะตลอดระยะเวลาการทำคลิปนะ เพราะว่ามันมีอะไรให้คำนวณทุกแถวอยู่แล้ว ตอนถักลายพัดไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ตอนที่มันจบพัดแล้วเราจะมาขึ้นช่องขึ้นโซ่นี่แหละ นะ อันนั้นก็ ไม่รีบค่ะไม่รีบ มันรีบไม่ได้ ขนาดไม่รีบยังรื้อเลยรีบจะขนาดไหน อ่าแล้วเนี่ยชนมุมตรงนี้นะเห็นไหมอ่ะนี่ก็ลงหนึ่งหลักไปก่อนนะคะ นี่แล้วก็ ลงตรงนี้นะ ลงในช่องโซ่ห้าค่ะ อันนี้ก็มุมอะ ตามด้วยโซ่สามสองสามสี่ห้าโซ่ห้าแล้วก็ double หลักลงตรงกลางเป็นมุมให้เขา ใช่ไหมอันนี้ก็ก็ใช้โซ่ห้านะโซ่ห้าหนึ่ง สองสามสี่ห้าเอาสีแดงมาถักถักถักได้เร็วกว่าถักหลากสีนะเออ แล้วก็หนึ่งสองสามนะ นี่ก็ลงหลัก F ไปค่ะ เห็นไหม ตามด้วยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะคะนี่ก็ถักวนลายภูเขาต่อเนื่องไปเลยยาวๆนะคะ ใครดูไม่ทันนี่กดหยุดเอานะ ยิ่งเป็นสีสดด้วยก็ ต้องค่อยๆตามกันมาค่ะเอาอันนี้ถักลายภูเขาด้านข้างอีกอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ จนไปถึงมุมตรงนู้นเลยนะคะถักวนไปจ้ะ ก็มาถึงที่มุมตรงนี้นะคะ ลงหลัก F ในในหลักมุมอะนะ ได้แล้วก็ลง X ในช่องโซ่ห้าแล้วก็ขึ้นโซ่ห้า แล้วคุณก็พันหัวเข็มนะถักหลักสูงขึ้นไป หนึ่งสองสาม